คุณผู้ชมคะเราผ่านเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 กันมาอย่างเป็นทางการกันแล้วนะคะ หลายๆสำนักค่ะออกมาปรับประมาณการตัวเลขเศรษฐกิจในเชิงที่ลดลงไปนะคะ แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงต่างๆ เราจะยังเห็นอยู่ว่ามีรอบด้าน ต่อไปในภายภาคหน้าตลอดไปถึงสิ้นปีนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องติดตาม แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผ่าน quarter แรก หรือว่าพูดง่ายๆเสร็จ1/4ของปี 58 มาแล้วทิศทางจะไปทางไหนเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
16 เมษายน 2558 เป็นต้นมา หลังจากศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย แถลงปรับลดประมาณการอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือ GDP ในปีนี้ เหลือขยายตัวร้อยละ 3.2 หรืออยู่ในช่วงระหว่างร้อยละ 3 ถึง 3.5 จากเดิมร้อยละ 3.5 ถึงร้อยละ 4 และการปรับลดประมาณการส่งออกปีนี้เหลือโตเพียงร้อยละ 0.5 หรือเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบร้อยละ 0.3 ถึง 0.8 จากเดิมที่คาดว่าจะโตร้อยละ 3 ถึง 4 จะเห็นว่ายอดขายสินค้าต่างๆยังคงลดลงจากราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำและความกังวลปัญหาหนี้ครัวเรือนทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงเริ่มต้นของไตรมาสที่ 2 มาสักระยะยังอยู่ในภาวะแห่งความระมัดระวัง
สถานการณ์ของประเทศไทยก็ต้องบอกว่ามันมีทิศทางหรือแนวโน้มที่ค่อนข้างที่จะอยู่ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อพอสมควรนะครับ คือถ้าเรามาดูจากช่วงก่อนสงกรานต์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการบริโภคการส่งออกอะไรพวกนี้ของเราเนี่ยก็จะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงอย่างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในช่วงของหลังสงกรานต์เนี่ย ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจเองเนี่ยมีมุมมองที่เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะปรับตัวดีขึ้นแต่ด้วยเงื่อนไขที่ว่าในไตรมาสที่2เนี่ยสัญญาณหรือสถานการณ์เนี่ยมันน่าที่จะต้องมีการปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคหรือว่าความเชื่อมั่นของภาคเอกชนที่มันจะต้องมีสัญญาณการฟื้นตัวเหตุผลที่สำคัญที่เราให้ว่าช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่า1เนี่ยการเบิกจ่าย ของรัฐบาลเองน่าจะมีการเบิกจ่ายที่เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับอันที่2เนี่ยเชื่อว่าในช่วงของ หลังครึ่งแรกของปีเนี่ยสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจของโลกเนี่ยน่าจะมีสัญญาณของการฟื้นตัวอย่างชัดเจนโดยจะเห็นได้จากสัญญาณของประเทศจีนเองนะครับที่เป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของประเทศไทยเนี่ยสัญญาณแนวโน้มของจีนเองเนี่ยน่าจะเป็นสัญญาณที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับในช่วงปัจจุบันนี้แล้วเชื่อว่าในช่วงหลังจากนี้ไปเนี่ยสัญญาณการฟื้นตัวของจีนน่าจะเริ่มกลับมาให้เห็นมากขึ้นเช่นเดียวกันกับทางด้านของสหรัฐอเมริกาซึ่งสัญญาณของการฟื้นตัวเนี่ยมีให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับในปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อว่าในช่วงครึ่งหลังของปีเนี่ยโอกาสน่าจะมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้ดีขึ้น
ตัวเลขส่งออก 2 เดือนแรกของปีนี้ก็ยังคงติดลบมากถึงร้อยละ 4.82 จากเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัว ราคาน้ำมันดิบที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง และอัตราการแลกเปลี่ยนที่ผันผวน จนล่าสุด สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยคาดว่า ทั้งปีนี้การส่งออกจะไม่ขยายตัว โดยมีการเปิดเผยตัวเลขการส่งออกไทยเดือนกุมภาพันธ์ 2558 มีมูลค่า 17,230 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หดตัวลงร้อยละ 6.14 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ทำให้ 2 เดือนแรกมีมูลค่าการส่งออกรวม 34,478 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หดตัวร้อยละ 4.82 ภาพรวมการส่งออกไปตลาดสำคัญในช่วง 2 เดือนแรก ตลาดที่ยังขยายตัวได้ดี มีเพียงสหรัฐอเมริกาที่ขยายตัวร้อยละ 5.5 และตลาดอินเดียที่ขยายตัวร้อยละ 5.4 ขณะที่ตลาดจีนติดลบร้อยละ 17.4 ตลาดแอฟริกาติดลบร้อยละ 11.9 ตลาดญี่ปุ่นติดลบร้อยละ 9.6 ส่วนตลาดสหภาพยุโรปติดลบร้อยละ 4.9 ตลาดอาเซียนติดลบร้อยละ 4.5 โดยมีสาเหตุหลักมาจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลงต่อเนื่อง 7 เดือนติดต่อกัน ความผันผวนอัตราแลกเปลี่ยนที่ส่งผลกระทบต่อสินค้าส่งออกที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันและกลุ่มสินค้าเกษตร
ธุรกิจโดดเด่นที่สุดที่เราเคยทำการสำรวจมาหลายๆ ปีที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านสุขภาพเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับธุรกิจอันดับ 2 ที่เราทำการสำรวจกันในเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วเชื่อว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีน้ำหนักสูงก็คือพวกเครื่องสำอางนะครับอันดับ3เนี่ยสิ่งที่เรามองจะเป็นธุรกิจทางด้านของเทคโนโลยีในการสื่อสารนะครับ ยิ่งในปีนี้นะครับจะมีการประมูลคลื่น 4G นะครับการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็น่าจะมีความคึกคักมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับที่เป็นระบบ 3G เพราะฉะนั้นธุรกิจแนวโน้มปีนี้เนี่ยธุรกิจทางด้านของเทคโนโลยีการสื่อสารหรือว่าโฆษณาหรือว่าการใช้จ่ายหรือการซื้อขายกันในผ่านออนไลน์ผมเชื่อว่าจะเป็นธุรกิจที่มาค่อนข้างดีนะครับในช่วงปีนี้นะครับ
เมื่อตัวเลขออกมาไม่ดีดังคาด ก็ต้องเหลียวกลับมามองกลุ่มที่เสี่ยงที่สุด นั่นก็คือวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SME ว่ามีปัจจัยบวกลบใดบ้างที่ยังท้าทาย รวมถึงอาชีพที่พอจะมองเห็นโอกาสรำไร ในรอบปี 2558 นี้ สื่อชั้นนำอย่าง bangkoktoday.net ได้รวบรวมข้อมูล และนำมาเรียบเรียงให้อ่านไว้เป็นข้อพิจารณาถึงธุรกิจที่น่าสนใจธุรกิจมาแรงคือ 1 ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพและเทรนด์สุขภาพ ผู้คนหันมาเอาใจใส่ดูแลสุขภาพสังเกตจากอาหารเสริมมีแนวโน้มเติบโตดี 2. ธุรกิจผู้สูงอายุ จากสำนักงานสถิติแห่งชาติที่ระบุว่าประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆ 3. ธุรกิจเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม เนื่องจากปัจจุบันการเติบโตของอุตสาหกรรมเมืองขยายตัวอย่างมาก ทำให้เกิดของเสีย ซึ่งต้องหาวิธีจัดการหรือว่านำมาใช้ใหม่ 4. ธุรกิจด้านการท่องเที่ยว 5. ธุรกิจอาหารราคามหาชน ราคาถูกคุ้มค่าพร้อมทาน เพราะสังคมเมืองขยาย ผู้คนเร่งรีบทำงาน การจราจรติดขัดและเวลาส่วนตัวน้อย 6. ธุรกิจการศึกษาเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนในปีนี้ค่ะ 7. ธุรกิจแฟรนไชส์เพราะมีเครือข่ายเป็นพันธมิตรสาขาที่มาก ระบบการจัดการที่ดีย่อมจะได้เปรียบ
ปีนี้เนี่ยเกษตรกรจะเป็นกลุ่มที่จะต้องประสบกับปัญหาและอุปสรรคค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของยางพาราเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราไล่เรียงนะครับก็คือประเทศจีนเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของยางพาราน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยหรือธุรกิจที่จะส่งออกยางพาราไปยังประเทศจีนเนี่ยก็มีแนวโน้มของการชะลอตัวลง ในขณะเดียวกันนะครับ เกษตรกร ซึ่งปลูกยางกรีดยางก็มีปัญหาเหมือนกัน พอราคายางตกรายได้ของเขาก็ลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพเกี่ยวกับทางด้านเกษตรเนี่ยนะครับมีปัญหาทั้ง value chain นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่จะบอกว่าธุรกิจนี้น่าจะลำบากสำหรับปีนี้ครับ
ในปี 2558 มีทั้งปัจจัยบวกและลบที่จะมีผลต่อการเติบโตของอาชีพและธุรกิจต่างๆ ปัจจัยบวกได้แก่นโยบายส่งเสริม SME จากภาครัฐที่มีมาอย่างต่อเนื่อง การขยายตัวด้านการท่องเที่ยวของไทยที่ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาต่อเนื่อง ประกอบกับเศรษฐกิจโลกก็อาจจะมีแนวโน้มดีขึ้น และอัตราดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำ แต่ปัจจัยลบก็คือ ความไม่แน่นอนด้านเสถียรภาพทางการเมือง ต้นทุนการผลิตที่อยู่ในระดับสูง การเข้ามาแข่งขันของคู่แข่งจากต่างประเทศรายใหญ่ รวมถึงปัจจัยเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำซึ่งอยู่ในระดับสูงเท่ากันในทุกพื้นที่ทำให้หาแรงงานได้ยากและมีต้นทุนสูง ส่วนปัจจัยลบสุดท้ายก็คือความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเอง
คือถ้าถามว่าจะควรจะปรับตัวยังไงให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้มันก็เป็นสิ่งที่ตอบลำบากนะครับ แต่ผมเชื่อว่าธุรกิจ SME ทุกคนเองเนี่ยจะมีการที่จะ พยายามปรับโดยการสร้างกลยุทธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในการเรื่องของการกระตุ้นยอดขายนะครับ การพยายามลดต้นทุนการผลิต หรือแม้แต่การสร้างแบรนด์นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางหอการค้าไทยนะครับ เรายังมีโครงการที่ไปให้ความรู้นะครับเพื่อช่วย SME ด้วยนะครับ โดยสิ่งที่ทางหอการค้าไทยเน้นย้ำกับธุรกิจ SME ว่าในปีนี้หรือว่าปีต่อๆไปการที่ SME จะยั่งยืนได้จะต้องมีนวัตกรรม นะครับ นวัตกรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายคนบอกว่าอาจจะเป็น สิ่งที่ใหญ่ๆต้องลงทุนสูงแต่จริงๆนวัตกรรมเพียงแค่คุณเปลี่ยนนะครับแพคเกจจิ้งนะครับให้ตรง กับความต้องการของตลาดมากขึ้นอันนี้ก็เป็นนวัตกรรมหรือจากสินค้าเดิมที่เรามีอยู่เราอาจจะพัฒนาเป็นสินค้ารูปแบบต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมแล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ SME ไทยควรที่จะต้องเร่งปรับในเรื่องของความคิดใหม่ๆที่จะต้องเข้ามา ครับ
เราพอจะมองเห็นภาพกว้างจากข้อมูลต่างๆที่ให้กันไว้นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามค่ะในวิกฤตนั้นก็ถือว่ายังพอจะมีโอกาสสำหรับในบางอาชีพบางสาขานะคะที่สำคัญค่ะในทุกๆผู้ประกอบการที่มีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองก็จำเป็นจะต้องหันมาดูแลรักษาคุณภาพของการผลิตให้มีความสามารถทัดเทียมแล้วก็ไปแข่งขันกันในตลาดโลกรวมถึงตลาด AEC ให้ได้นั่นแหละค่ะเป็นหัวใจสำคัญที่จะกำหนดทิศทางเศรษฐกิจไทยต่อไปค่ะ